ตัวนี้พี่น้องงาตะเคียนหฮในความฝันคนแตงตั้งเป็นจงอาตะเคียนเป็นคนนไฮบอเบกเม่นเป็นว่าเม็ดเดียวหางเดียวเด้อประกาศใส่ไม้เลยว oh. ้เอฟซีรอบบกคักเลยประกาศใส่ไม้เลยเบอร์รับเมน,เนสีสาพนพยานาดไม่ขอเงินได้หนิ oh. ตัวเดียวแขนแขนตัวเดียวแขนแขนไม่คิปเลย ซาปารวยปอพารวยโอปอพารวยเนาะต่อยีไก่บ่การเมื่อนี่การโค้งสท้ายสรุปแนวข้างทั้อดเะค่ะเนาะการงวดที่แล้วส่วนมากกะรฟันแมอยูดอกแต่ว่ามหารวัดไปพระวงศก่ำเล้าเนาะไปปล่อยหาศูนย์เม็ดเดียวตำเล่าเนาะแต่ว่าปล่อยแน่นแอบซีฟ่าชวนโตเนาะจะเป็นคลิปสั้น ค่ะท่านช่องทุกทกบกค่ะบ้านในร่มนะจ๊ะเนาะค่ะผู้ใดจะโทษสอบถามกับศูนย6เก้าสงหกวดที่แล้วถือ,อยู่ตั้งใจสิอัดเอาคักคักหาศูนย์ที่เบิกทรับฝันว่าเล็กหน่อยผมมีหัวเนาะค่ะเนาะก,ก็ได้อยู่คันได้ว่นไหลเพราะว่าเจอเลขอักนกอนเนาะค่ะก็เลยบอดใจออกกับว่อยากซื้อหลายว่าสั่นเพราะว่าใจบอดีแล้วเนาะค่ะเนาะว่าโอ้เลข อันมันเสียออกอยู่บมันคือดังไปตัวนี้ <Yeah. S 2> แต่กล่าออกเนาะงวดนี่เนาะค่ะแต่ว้าตั้งแต่แรกเลยแรกๆเลยกัฝฟันดีอยู่ที่แรกนะฟันในมัง่งเงียนเงียนหลังเกาเนาะค่ะเงียนอยู่อุบนแต่เบียนบ้านเงียนหลังเกาเนานึ่งสีหาเบิรซาร์ฟันออกตามเล่าแล้วเนาะค่ะแต่กับสีเขียน ใบเบิ้งซื้อ,อเนาะหนึ่งซีหามันออกตามลาไปซีหาเมื่อนานนะเมื่อปล่อยแต่พอออกเมื่อพอป่อยพ็ออกแต่ว่าหันปล่อยในกลมก็เลยในเอฟซีขาประจำมันทักถามกับมาก็เลยบวกเป็นไปรอบแรกนะฟันได้มากเงี้ยแม่เราค้นถวยค้นซ้ำหอบแท็ก,กตาหายเวิร์ซับเอาไมา้ยังแม่เอาหายมัดเลยเป็นวัใหายมัดเงี้ยเลยเป็นว่าเอาไป อุดรน่ะเอาไปอุดรไพันเทพาเนาะอันนั้นให้ฝันคือฝันที่ว่าเป็นตัวนี่คือหนึ่งสี่ห้านะค่ะเลขตัวนี้ขั้นผู้ใดมาจัดจัเนาะซึ่งตัวนี้เ่ราะขั้นด้เผยเลยะค่ะเด้อแบบวันนี้คือกันอาจจะเป็นชุดสามตัวก็ได้สำหรับเลขตัวนี้เนาะเหมือนเลยนะเบิร์กซับสิบไปสื่อหนึ่งสี่ห้าเนาะเป็นชุดสื่อชุดสามตัว แต่ว่ามันออกตำเล่าไปเท่าไรซีหาเรียกว่าตัดอันนี้๋ย่เบิ่งข่าข่าวชุดเต็มบ้านนี้ก็เลยไปบ้านแม่ปันแม่ปันว่าผีโฮมคอให้ไดแ้แม่นแมนขอซื้อมือได้ซื้อมือลูกคนว่าเบิกทราบด้วยว่าแม่นดีดีบ่ไปขอกันแน่นสั่นพอเลยเห็นเล็กเกียรยุ่งเรื่องเครื่องเลขไอ้สามเก่าอยู่ทั้งล่างเนาะมาันิขึ้นมาเป็นสี่ <c oughs> เห็๋ยวนีกใหม่ดิพี่นนอง ดมาเบิ้งอีกข้างหนึ่งเห็นสีสองเนาะเดี๋ยวสีวาดลูกลักษณะที่เห็นในเบึง้งค่ะคลิปนี้ไปซาซาละเอียดแน่จักหน่อยพรอว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะคะ่ะเบิ้องซับกับสีบนิหลงรคลิปแล้วสีหาเสือแล้วเจะะ้านคะ่ะเนาะสีโกโก,โกโ่เนาะกานมองได้ว่าแข็งแข็งบวกเบิ้องซับไปรวด สับสิมีเส้นเอจาจะนอกเบากระเพ่นใดเนาะค่ะสำหรับแนวทางกระเล่าแต่พุ่มแต่ละหมองพงเสเห็ุแบบได้เอาผีห่วงคอเขียนจนประกราะตัวนพี่ลองกนด้ยกเย็่ยมเย่ยเก็บซี่สีงงงสถ้วยกันเนิดใส่พื่ปากกาว้าข้างบนน่ะสิเป็นเกิยข้างล่างสิึิกดกันแบบนี้ แต่ว่าอีกฟังนึงฟังหนึ่งสีเฮี่ยงกันเลยจังสี่าดสาทสีส่งนทองสีนะอันนี้พีโกกขอบ้านแม่ปันในเบิกทราบนอกจากอันนี้พี่ก,พก,ก้อนนกขอให้จ้าที่ไปที่มาคือว่าเพื่นใหน้แม่นพีมาดึงค้าแม่ปันก็นเลยไปล่องขอเบื้องในตัวนี้ออกมาลักษณะแบบนี้ในใน,นท่ี่ว่าที่เห็นเนาะ ออกลักษณะนี่พีหฮมข้ออับซี่กับน้องอมเ,ออเม่นละเมิงนะคะน้องบาดที่นี่พอ <c oughs> ่พอพีหฮมข้อห้แล้วฝันเสด็จบาดนี่เดี๋ยวเขาเลี้ยงขว้มฝันบาดเองฝันเป็นจะถือเป็ฝันค่ะฝันเมฝันโหทฝันพวกพวกพี่น้องฝัน <c oughs> บาไปงานบวงสวงอยู่สารลักเมืองจังหวัดอ,อุดร ไปเราเพิ่นหวงสวนงานก็เลยไปรวมพิธีวันจะไปเที่ยวงานฝันใช่ไหมครัเนม่นฝันบานนี้เป็นกบญาตะเคียนบ้านทันเืนบั้นตุายเด้อตุยได้ฝันนะครับต่อไปฝันบานนี้ญาตะเคียนบานนี้สามองค์ยืนอยู่ต้นตะเคียนต้นตะเคียนบ้านท่านตุยบานตะผูหวงสวนงานก็เลยจัดงานแข่งขันงานวัดยิ่งไงได้ละนะครับจังหวัดคนได้ว่าสีเอาเด้อบาดนี้ผู้ใดมาในงานพิ่นว่า สิประกาศผลเด้ผู้ใดถือเลือกเป็นตัวแทนเน่แต่เขียนทองเป็นผู้บอกเลขเมนสิมาเป็นตัวแทนประจำยุนีผู้ใดมาขอแต่สิเป็นคนบอกเลขคนเลยว่าในฝันหันก็นเลยว่าโอ้อย่าถือผู้ขาเด้อเลยว่าผู้ถือผู้ใดใคผู้ขาขอเรียนในเด้อวระสันบาดลูกสาตนน้นหอมเผาไม่ยืนตั้งทางตนน้นหอมหน้าขี้หน่อยนะ แม่แม่ขอยห่อผ้าไว้ขอเพาอยากเป็นตัวแทนย่ยแต่เคี่ยนขอยพราอยากบอกเด็กแม่่าสันเอาลูกเลยว่าห่อผ้าไว้ดีๆเดี๋ยวเขาเห็น่าสันห่อผ้าให้ลูกมิดซีดก็เลยปลอดภัยคนไปร่ายหลายดอกพอประกาศผลเพราะว่าประกาศเป็นพิษสมัยว่าสันซื้อแม่เบิกจับงว้แม่คือบ่ามาเนาะบานนี้แม่กับว่มาเย็ดจังเอันน้ำสกุลนี่น้ำสกุลผู้ใดเิ่นวะ ห่วยน้ำสกุลคอยนี่แล้วเลยว่าจังสี่ได้ยกมือขึ้นจังสีน้ำสกุลคอยเด้ว่าว่ดจังไหนนาอว่าสันอาว่าวัรับตำแง่งเป็นว่าเป็นตัวแท่นยาแต่เคี่ยนเ้อตำแง่งเจ้ามาบอกเลขอยู่นี้เป็นว่าเอาขึ้นได้เป็นตัวแทนยาแต่เคี่ยนเลยว่าก็ไปเจ้าสึเป็นยาเด้อเจ้าสึเป็นผู้บอกเลขแม่นให้คนมาในวัดกบมาไม่เห็นลานนีให้กาไปไหว้เป็นว่า เพื่อนว่าโอ้สมน้ำนานผู้องแม่นเนาะเพื่นว่าเขาสั้งเจ้าเขาแห้งศิีรากาไปไหวเจ้าคักเนาะเจ้าแห้งศรีไม่อยู่น้ำเขาคักกว่าสันก่อนนั่นนะบาทพ่อเอาคอยได้รับแต่งตั้งแล้วสีเฮ็ดจังได,ได้ได้ถามเพื่อนบัดนี้สิประกาศใช้ไมแล้วเพื่อนว่า ปลอยเล็กตัวใดให้มีเจ็ดน้ำน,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 <ม>นาได้งาเด้อพันสีหนาได้เพื่อนบล่อยว่าเนี่ยในสีหนาพรอได้เดีน่ะประกาศใส่ไม่เลยเบิกทรับประกาศใส่ไม่เลยเพื่อนเป็นโค้ชไว้ยิ่งงาเพื่อนวะถ้างาสิปล่อยเล็กงวดนี้ต้องมีเจ็ดน้ำน,นาเด้อย,ยาหลุดเจ็ดเพื่อนว่าจังสี่สีหนาเบ,บิกทรัพยับสีจังสี่เลยโอ้มาสีหนาพูดกันน่าสนุก นัดฟันเล่นหนิงชนกพิเศษหาค่าแท้มาใส่เพื่อนก็เลยว่าบอกทราบก็ได้ว่าอ้าวมากมากสี่ไฮเด้เลยว่าคันงนี้เจ็ดจะต้องสามเจ็ดเก่าเจ็ดเก้านี่แล้วเลยว่าให้เพื่อนเม็ดเดียวห้าง์เดี๋ยวคือเจ็ดเก้าในตัวไหนเม็ดเดียวคือตัวไหนเฮัลล์เจ็ดเก้าค่ะแต่ว่าสามเจ็ดเก้าแมนชุดเต็มฮันนี้จุดถูกในหนึ่งหนึ่งเก้า แต่ว่าเบิ่งชุดเต็มก่อนเดี๋ยวสิให้สิเว้าต่ออีกแล้วมีชุดเน้นให้อยู่ใช่ไหมครับมีชุดเน้นให้อยู่อันนี้ชุดเต็มเนาะพ่อเสียงเลขในใบนี่นะเสียงเนี่ยเอาเลขไปเสียงไว้หัวม้อบนนอ่นมาเนี้ยาะจุเด้อการที่จให้ฝันดีประสนฝันสัน่นญญาฝ <c oughs> ันว่าไปตามเขาสมัยโบราณอันโคกหินโคกไม้นะแม่เพป็นเอาไม้เพราเห็ดโคกหลักกระสากันบอกไงตาจกจุก เลกลองอันเป็นอันกง่ายตำตำบักคัากได้ตำข้าเดียวเต็มไหมเขาเนื้เปลือกกระเด็นออกเมื่อเดี๋ยวแต่เข่าวสารเต็มปู้ลูกข้าเจ้าเลยเอามาเห็ดข้าวเข่าให้กินวิ่งตัวเดียวเม็ดเดียววิ่งเจ็ดนะคะลูกเจ็ดเบิด์รับเสดไปวิ่งเบอรอยู่มื่อนี้วดนี้นะวิ่งหางเดียวคือเจ็ดเนาะคะ่ะสำหรับผู้งบด้อยนะคะงบด้อยทุนน้อย ขวัญใจผู้เฒ่าล่องยิบลอตเตอรี่เบิรงเอาไปงบหน่อยสักวันขวัญใจผู้เฒ่าสิมีเม็ดเดียวหางเดียวเนาะบบดนี้ขวัญใจกว่าอ,อันนี้อ่ะงบน้อยก่อนน,อนะจงบหน่อยตัวมากตัวมากค,ค่ะค่ะอันนี้คืองบน้อยใช่ไหมครับอันนี้คือยางบระสือเดิสืออยู่ในนี้ซื้อบนี่ละเบิษัทสื่อน่ะครับงบน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเงี้ยเสียร้ายเนาะค่ะเป็นความฝัน วันใจผู้เฒ่างบน้อยทุ่นน้อยเม็ดเดียวแคนแคลนเด้อผู้เฒ่าว่าให่ใ่แม่แม่บอกพ่อว่าลูกเอ้ยแม่บ่มีทุ่นสื้ออยากเสียงโสคเพิ่งจั็โตวสั่นเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าพี่น้องอหางเดียวเม็ดเดียวเจ็ดเก้าฟันทงหางเดียวเม็ดเดียวเลยเนาะอ,ออกเด้อออกเป็นออกพี่น้อง ครับผมเป็นแนวทางคุกนะคะน้องครับผมเป็นแนวทางนะครับเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชมออกแท้ๆเจ็บเกาสันได้ฝันเห็นว่าบอกเขาได้งานที่ว่าแต่งตั้งงานแต่เงินน้อยนี่คืองบน้อยเม็ดเดียวนะคะครับการตั้งใจสิ่อสางผู้พิจารณาเด้อครับพี่น้อง หลายคนทั้งาเอาล้างไม่หลายๆคนจะรวมสร้างน้าก,กระเลื่อยหายคนก่อนอพิจารณาเด้อสอบน้ากระเจ้าจับออกมากระพานแนวกำลังผู้อยากบุดเว่แน่ว่ามันหน่อยโพดเลือกเอาอยูอย่ในนี้เด้อค่ะแต่ระว่างหกแปดเด้อค่ะเด้อน้าตัวเก่าหกแปดย่ำขึ้นออกเนาะได้ลงไวไหมยังไงหกแปดหกแปดอยู่ในนี้ไม่มีโอ้อยู่นี่อยู่นี่ สำหรับ8นี่เด้อชุดนี้จะมี6 8เนาะชุดนี้จะมี6 8คลิปนี้จะสรุปทั้งหมดนาะจ้ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร้นะคะเนาะ6 8ถ้าใครกลับหัวก็เป็น9 9 8นะครับเด้อกลับหัวเด้อกลับซาปาเล่กลับใหม่เนาะแต่ว่าขานควรนใจพวกเขาไม่เกี่ยวกับ นี่ละเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าชอบพี่เจ็ดห้างเดียวเน้นเน้นนะ้ค่ะน้ะชอบกระจับครับกระพานเลือกพี่น้องคลิปนี้ฝากต้อนปเป็นแนวทางค่ะครับขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผม <Okay. S 1> สำหรับ